สวัสดีครับ ผมชื่อนายทศนาถหมู่สแกนะครับ ชื่อเล่นชื่อทศครับ เออมาจากโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกนะครับ คณะภารกิจคือคณะนิเทศศาสตร์จุฬานะครับ
น้องทศเป็นยังไงวันนี้ความรู้สึกโดยรวมมีอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมาก ฐานแรกที่เข้าไปก็เป็นฐานออดิชั่นใช่ไหมครับ เข้าไปเหมือนไม่ได้เตรียมตัวแบบเจอยิงคำถามมาไม่ได้ตื่นเต้นมากแบบโลกๆนิดหน่อย
Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that, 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 that. Gotta get that. Gotta get that. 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 I got that boom, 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 that future boom, boom, boom. Let me get now. I be rocking that beats. Yup, yup. I be rocking that beats. Yup, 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 yup. Huh, huh, huh. This beat be bumping, bumping. This beat go boom, boom.
มันร้อนมันร้อนใส่ยาวแล้วมันไม่ไหวเหงื่อมันไหลสั้นๆมันจะปลอดกว่า ใครจะเมาจะมอยปล่อยปล่อยเข้าไปให้หน้าปากก็ว่าแต่จ้องกันตาโตโตเอะอะเอะอะก็โปเอะอะเอะอะก็โป ของดีมีโชว์จะเก็บไว้ทำไมคะ เอะอะเอะอะก็โปเอะอะเอะอะก็โป ไม่เชื่อไม่โชว์มาดูซะให้เต็มตา 날 두고 떠나지 마. 나 지금 너무나 외롭단 말야. 너만이 나를 떠나지 마. 여기 나 하나밖에 없다고. 나 지금 나를 버릴지 몰라. 원숭이 엉덩이는 빨개 빨간 건 현아 현아는 원숭이 엉덩이는 빨개 빨간 건 현아 현아는
빨간 건 현아.
ขอบคุณครับ
แล้วที่จับฉลากได้คำถามในห้องออดิชั่น ได้คำถามว่าอะไรแล้วเราตอบว่าอะไรบ้าง
ถ้าเป็นโรคหนึ่งโรคจะเลือกเป็นโรคอะไรเพราะอะไรครับ ผมจะ เลือกเป็นโรคภูมิแพ้นะครับ ภูมิแพ้เนี่ยมันรักษายากนะครับ แต่ แต่ผมก็อยากเป็นเพราะว่าเหมือนถ้าเป็นแล้วเราแบบ ออกกำลังกาย ได้ออกกำลังกายมากขึ้นได้ ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะอะไรครับ ก็ได้พบเจอคนมากมาย แล้วก็ เหมือนได้สร้างสมรรถภาพทางร่างกายของเราด้วยครับให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ
พูดถึงโรงเรียนหน่อยดีกว่า โรงเรียนเราอาจจะแบบว่าอยู่ไกลนิดนึงเนาะ อยากให้ present หน่อยว่าโรงเรียนเราแบบมีอะไรน่าสนใจถึงแบบจะอยู่ไกลแต่ว่าแบบถ้าเพื่อนๆได้ติดตามชีวิตทศจะต้องแบบว่าต้องมาที่โรงเรียนเราโรงเรียนเดียวเท่านั้น
เออโรงเรียนเราก็ เป็นโรงเรียนที่ใหญ่นะเป็นโรงเรียนวัดนี่แหละเออแล้วมีกิจกรรมมีที่โรงเรียนก็มีกิจกรรมเยอะแบบเออแถวโรงเรียนนี่อยากแนะนำมากเลยมีร้านมีอะร้านอาหารเยอะมากมีร้านหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวแบบ หุยให้เยอะมากแค่ประมาณสามสิบห้าบาทแล้วก็อิ่มยันพรุ่งนี้เช้าอะไรอย่างเงี้ย ครับ
อืมให้ฝากถึงเพื่อนๆที่ติดตามเราหน่อยเผื่อแบบเขาอยากจะเชียร์เราอยากจะโหวตเราขอคะแนนเสียงได้เลย
ก็ อยากจะ ขอร้องให้ทุกคนช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่เก่งมากแต่ถ้ายากเยอะนะครับ <laughs> เอาไม่ใช่ ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยโหวตและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ